โครงการพัฒนาความฉลาดทางสุขภาวะ โรงเรียน Banmaesa อำเภอแม่ริม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสอง ได้จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ชมรมผู้ปกครอง คณะครู เพื่อรับทราบโครงการและวางแผนการดำเนินกิจกรรม ด้านสุขภาวะ โดยเน้นจากปัญหาเร่งด่วนและความเป็นไปได้ เกี่ยวกับการรับประทานอาหาร ประเภทขบเคี้ยว ขนมกรุบกรอบ น้ำอัดลม สู่การปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา จัดคำอธิบายรายวิชา และจัดหน่วยบูรณาการแบบสหวิชา แปด กลุ่มสาระและ หนึ่ง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จำนวน สี่ หน่วย ได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่น สอง คุณธรรมนำความรู้เคียงคู่สุขภาวะ สาม ผสานสุขภาวะตามแนวพระราชดำริ สี่ สุขภาพสมบูรณ์เพิ่มพูนวินัย โดยเน้นการสอน ห้า ขั้นตอน ได้แก่ หนึ่ง การเข้าถึงข้อมูลให้ความรู้ด้านสุขภาวะ สอง การเข้าใจ สามารถวิเคราะห์แยกแยะ โต้แย้งด้านสุขภาวะ ของตนเอง ครอบครัว ชุมชนได้ สาม การประเมินได้อย่างหลากหลาย สี่ การประยุกต์ใช้ความรู้ในชีวิตประจำวัน และ ห้า การสื่อสารโดยบอกเล่าเผยแพร่ข้อมูลให้ครอบครัว ชุมชนได้รู้เท่าทัน โดยผ่านกิจกรรม เด็กแม่สาไม่กินหวาน โดยจัดเมนูอาหารลดเนื้อกินผัก ทุกวันจันทร์ และไม่ดื่มน้ำหวาน งดน้ำหวานทุกวัน กิจกรรมบอกเล่า เก้าสิบ เสียงตามสายในโรงเรียนและหมู่บ้าน กิจกรรมให้กำลังใจผู้สูงวัย
ประเดี๋ยวนี้ยายนะ มันปวดแข้ง แต่มันนี้แต่ตัวเขาก็บอกให้เจ็บเนาะเจ็บแค่แข้งเนี่ยแข้งเดียวเนี่ย
เจ็บหนักปะเจ้า
พอรัดพอดีเวลาเดินมาเจ็บถ้าบ่เดินมาก็บ่เจ็บ
ยายไม่สบายขึ้นไหมคะ
ดีอุ้ยจะได้พักนะลูกเนาะแล้วเราค่อยมาเยี่ยมใหม่ในโอกาสหน้า ค่ะ
ขอบคุณทุกๆคน
ค่ะสวัสดี
ค่ะ ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อ
เชิญค่ะ นะ
อ่ะ ขึ้นมา
อ๋อขึ้น
ขอบคุณค่ะ
ของสา ยา
อ่า
ว่าพลาดตลก
กิจกรรมไร้พุง เผยแพร่แผ่นพับเอกสาร และกิจกรรมส่งเสริมการทำงานร่วมกับ องค์กรท้องถิ่น ในชุมชน และการจัดนิทรรศการตลาดนัดสุขภาวะ โดยร่วมกับโรงพยาบาลตำบล Banmaesa School ผู้สนับสนุนโครงการ นายโกวิทหมื่นทา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่สา